บ้านเฮาให้โชคสวัสดีที่สู่ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องเลขวิ่งเงินล้านล่างอย่างเดียว เข้าตัวเน้นเข้าตัวเด่นพร้อมพี่น้องเห็นบ่วันที่17มกราคมเลขวิ่งเงินล้านล่างอย่างเดียวเห็นบ่พี่น้องสายวิ่งสายแล่นบ่ผิดหวังดอก แต่จับคู่นี่บ่เข้าดอกจับคู่เพราะว่าจับคู่เป็นงวดแรกบ่เข้า3กับ5เน้นที่3กับมา3เนาะพี่น้องเห็นบ่มา3ล่างบ่ได้ปักว่าหลัก10หลักหน่วยเด้พี่น้องเพราะว่าเลขวิ่งเนาะบ่มีหลัก10หลักหน่วยที่เลขวิ่ง เข้า3เต็มๆเข้าตัวเน้นพร้อมไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้ออ๋อมาแล้วพี่น้อง วันที่1กุมภาพันธ์2568เนาะพี่น้องเลขวิ่งเงินล้านล่างอย่างเดียว สายวิ่งสายแล่นบ่ผิดหวังพี่น้องสายวิ่งสายแล่นนะเลขวิ่งเงินล้านเอาแจ้งข่าว FC บอกให้ไปตามปู38ปู38บ่ว่างมีกิจนิมนต์ได้อพี่น้องเด้อไปมาแล้ว มาดูนำกันจะได้ตัวไหน เลขวิ่งเงินล้าน สายวิ่งสายแลนบ่ผิดหวังดอกพี่น้อง บางเที่ยก็มาทั้งสองตัวตัวหนึ่งอยู่ล่างตัวหนึ่งอยู่บน วันที่1 68อย่าว่าสาได้อพี่น้องได้เลขสองตัวก็สั่นบ่ได้พอ8นาทีเด้เบิ่งอดสาเบิ่งให้แหน่จัก8นาที ล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ล่างอย่างเดียว 4เป็นไงพี่น้องมักบ่ 4ตรงเลขในใจบ่ พี่น้องคิดว่าสิมาบ่4 7เป็นจังไดพี่น้อง หรือว่า7สิอยู่ แต่ว่ามันมา77บนเนาะพี่น้องมันอันนี้เพิ่นให้ล่างเด้อพี่น้องเด้อ บ่แน่เด้อมาล่าง เน้น7พร้อม เน้นเพิ่นเน้น7ได้พร้อม ก็บ่แน่เด้อพี่น้องเด้อ มา บนแล้วอาจสิมาล่าง อาจสิลงล่าง ก็เป็นไปได้ ถ้าพี่น้องบ่มัก7บ่มักตัวเพิ่นเน้นก็เฮาก็เอา4เด้อพี่น้องเด้อเอา4เอา4ขอบอกพี่น้องเด้อ เลขวิ่งเงินล้าน FC ที่ติดตามนี่ก็สิรู้ มานำกันยากเด้อพี่น้องเด้อ บอกไว้ก่อนย้ำ4กับ7นี่มานำกันยากเลขวิ่งเงินล้านนี่มานำกันยาก ต่อมาลงอยู่นี่4 ปี 4 ปีแล้วมานำกันงวดเดียวคืองวด62อ่ะ นี่เห็นบ่35นี่บ่มานำกันเด้ มานำกันยาก บอกไว้ก่อนพี่น้อง ถ้าพี่น้องมัก7447กะเบาๆเด้อพี่น้องเด้อ ก็ให้เบาๆ4 48 46มีแต่เลขคู่เนาะพี่น้องเลขคู่อยากมายาก 7 1ถ้า7มาได้อพี่น้องเด้อถ้า7มา เลข7ได้อพี่น้องนี่ แล้วก็75สี่คู่สี่หางนะพี่น้อง สี่คู่เรียกบ่หลายคู่เพราะว่าล่างอย่างเดียว พี่น้องอย่าลืมกลับตัวไว้เด้อถ้ามัก ถ้าชอบ เราก็หาลอตเตอรี่กัน เพราะว่าเลขก็บ่ได้หลายคู่หลายหางสี่คู่ ล่างอย่างเดียว เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ1 กุมภาพันธ์ 2568นี่เลขวิ่งเงินล้านล่างอย่างเดียวนี่ เลขวิ่งเงินล้านล่างอย่างเดียว4กับ7เน้นที่7 4นี่เป็นตัวรอง48 46ถ้าพี่น้องมักเลขคู่เนาะพี่น้อง4กับ8นี่ก็เลขคู่4กับ6ก็เลขคู่ แต่ว่าเลขคู่นี่บ่ใครอยากมาเนาะพี่น้อง มีแต่คู่ขีกแล้วก็ขีกขีก กับ7นี่ก็คือ71ก็เลขขีกขีก กับ757นี่ก็เลขขีกขีกพี่น้องอย่าลืมกลับตัวนำเด้อ เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผมถ้ามักกระจัดตะขัดกระพัน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม